อ่ะสวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอย วี ไอ พี ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ครับ อ่ะเดือนนี้ก็เดือนมิถุนายน เดือนหน้าก็กรกฎาคม อ่ะก็ขอให้โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆสุผู้ทุกคนครับให้รับโชคกันทั่วหน้าครับ มีเงินหมื่นให้เท่าทวีคูณเพิ่มเป็นเงินหมื่นล้านแสนล้านครับ อ่ะมาเบิ่งคลิปนี่ครับเลขเด็ดแม่ย่าครับฮานอย วี ไอ พี ครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้าแม่ย่าพารวยครับ กดไลค์กดติดตามกันเพื่อชมคลิปใหม่ๆของแม่ย่า
สี่ศูนย์ P I P P I แปดเจ็ดเมื่อวานนี่มันเข้า
หืม
เมื่อวานนี่เหล็กเมื่อวานนี่เหล็กมันเข้ามันเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้อ้าวนี่
ห้าตัว
เอา
อ่ะสำหรับงวดวันศุกร์ครับ เข้าทั้งล่างทั้งบนครับ เข้าสี่เป่าแม่ย่าเข้าเบิดสองมานแห้ง
ขึ้นตก
ครับ วี ไอ พี ครับฮานอยกดไลค์กดติดตามครับมานี่ก็ได้เลข สามเก้าครับมีสี่เผาหกตัวแล้วก็เลขวิ่งสองตัว ครับมาเบิ่งแถวแรกครับแถวแรกมีสองตัวครับมีศูนย์เจ็ด เก้าสามครับแถวสองมีตัวเดียวครับมีแปดเจ็ด แถวสามครับมีสามตัว มีสี่เจ็ด ยังเจ็ดหก
เจ็ดหก
หนึ่งสามครับ เลขวิ่งครับเลขวิ่งก็มี
เท้าเดิ
สามกับเจ็ดครับสามกับเจ็ด อ่ะกดไลค์กดติดตามสองแม่ยาครับ
เออ เออ
โชคโชคมันมาลำลำเรื่อยๆจะผูดทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ